เกาะสมุย ทะเลน้ำใสที่หลายๆ คนต้องลองมาสักครั้งในชีวิต ดินแดนที่เต็มไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และโลกใต้ท้องทะเลที่สวยงาม วันนี้ชิลไปไหนเลยรวบรวม สิบ ที่พักเกาะสมุยริมชายหาดบรรยากาศดี เหมาะแก่การพักผ่อน อัปเดตใหม่ล่าสุด ให้ทุกคนได้ไปเช็คอินตามกันค่ะ ว่าแต่จะมีที่ไหนบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่แรกกับ Mercure Samui Chaweng Beach Tana ที่พักน้องใหม่ริมหาดเฉวง ตกแต่งสไตล์ contemporary บาหลีนิด ๆ ผสมผสานกันได้อย่างลงตัว ใช้วัสดุกลมกลืนไปกับทะเล ให้กลิ่นอายเหมือนอยู่ในเรือเลยล่ะค่ะ ที่นี่มีห้องพักให้เลือกหลากหลายสไตล์ ทั้งห้องพักและวิลล่าส่วนตัวพร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัว สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ห้องอาหารของที่นี่ก็จะให้ feel เหมือนอยู่ในเรือเลยล่ะค่ะ ใครอยากหาที่พักชิลๆดูพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า บรรยากาศสวยๆริมหาดเฉวง ปักหมุดที่นี่ไว้ได้เลยค่ะ ที่ต่อไปเราจะพามาเช็คอินที่พักสุดหรูวิวหลักล้าน InterContinental Koh Samui เป็นโรงแรม ห้า ดาวสุดหรูที่ติดโผในหนังสือ one thousand Places to See Before You Die บอกเลยว่าสวยสมคำร่ำลือจริงๆค่ะ การตกแต่งสไตล์ tropical ให้ feel สบายๆผ่อนคลายในวันพักผ่อน แถมบรรยากาศที่เงียบสงบ ก็ทำให้ที่นี่เป็นหนึ่งที่พักที่เราหลงรักกันเลยล่ะค่ะสำหรับห้องพักที่นี่มีทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า ห้อง ทั้งห้องบนตึกและวิลล่าส่วนตัว บอกเลยว่าถ้าใครได้เข้าพัก ต้องติดใจบรรยากาศอย่างแน่นอนค่ะ ทางที่พักมีสะพานที่ทอดยาวไปกลางทะเล ให้ถ่ายรูปสวยๆอีกด้วยค่ะ หรือหากอยากหากิจกรรมทำในช่วงวันพักผ่อน ทางที่พักก็ยังมีบริการพายเรือคายักฟรี ใครที่กำลังหาห้องพักสำหรับคู่รักมาฮันนีมูน บอกเลยว่าได้รับความสุขกลับไปแบบเต็มเปี่ยมแน่นอนค่ะ เมลาตีบีชรีสอร์ทแอนด์สปา ตั้งอยู่บริเวณอ่าวท้องสน อยู่ทางตอนเหนือของเกาะสมุย เป็นอีกชายหาดที่เงียบสงบ เหมาะแก่การพักผ่อน จุดเด่นของที่นี่คงหนีไม่พ้นกับบริเวณพื้นที่ที่กว้างขวางเงียบสงบ สำหรับห้องพักมีตั้งแต่ห้องสวีทและวิลล่า พร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด ห้อง แบ่งออกเป็นทั้งหมด หก room type ให้ผู้เข้าพักทุกคนเลือกเข้าพักกันค่ะ และที่สำคัญสระว่ายน้ำของที่นี่มีทั้งหมด สองสระ ก็คือ Adult Pool มีความเป็นบาหลี ถ่ายรูปออกมาเหมือนหลุดไปในหนังเลยล่ะค่ะ และอีกสระจะเป็น Infinity Pool ให้คนได้ลงไปเล่นชิลๆมองวิวทะเล ใครชอบที่พักเงียบสงบสไตล์บาหลี ต้องที่นี่เลยค่ะ พีชรีสอร์ทสมุย อีกหนึ่งที่พักสุดชิลบนเกาะสมุยริมหาดบ่อผุด มีความสงบและเป็นส่วนตัวสุดๆ ใกล้ชิดธรรมชาติ ห้องพักมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบ ทั้งแบบ premier bungalow deluxe plunge pool และ beachfront pool villa สไตล์การตกแต่งเป็นแบบ indie tropical design ใช้สีน้ำเงินครามจากผ้ามัดย้อมตกแต่งทำให้สวยสบายตาค่ะ เป็นรีสอร์ทที่มีความเขียวขจีร่มรื่นมากๆค่ะ ส่วนเรื่องอาหารทางที่พักมีอาหารนานาชาติให้เลือกหลากหลาย ที่สำคัญคือรสชาติอาหารอร่อยอีกด้วยค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ไฮไลท์ของอาหารที่นี่จะเป็นหมูกระทะริมหาด บอกเลยว่าใครอยากได้ feel นั่งทานหมูกระทะริมทะเลต้องลองเลยล่ะค่ะ ที่พักบรรยากาศดีห้องพักสบายอาหารอร่อยแบบนี้ บอกเลยว่าฟินสุดๆค่ะ มาต่อกันด้วยเซนทาราวิลล่าสมุย ตั้งอยู่ริมหาดนาเทียนทางตอนใต้ของเกาะสมุยค่ะ เป็นที่พักสุดร่มรื่นใกล้ชิดธรรมชาติที่มีความเงียบสงบ เหมาะแก่การพาครอบครัวมาพักผ่อน หันมองไปทางไหนก็มีต้นไม้เขียวขจีไปหมดค่ะ ห้องพักของที่นี่จะเป็นแบบวิลล่าทั้งหมด หนึ่งร้อยสอง หลังค่ะ สำหรับสระว่ายน้ำมีทั้งหมด สาม สระ ก็คือ Butterfly Pool Spa Pool และ Diving Pool ใครหาที่พักสงบชิลๆใกล้ชิดธรรมชาติ ก็มาพักที่นี่เลยค่ะ เฉวงการ์เด้นบีชรีสอร์ทที่พักสุดชิลน่าพาครอบครัวมาพักผ่อนสุดๆค่ะ ตั้งอยู่ริมหาดเฉวง หาดชื่อดังในเกาะสมุย ภายในที่พักจะมีทางเดินรอบๆ ซึ่งเป็นทรายทั้งหมดค่ะ ให้ feel เหมือนเดินริมชายหาดตลอดเวลา สไตล์การตกแต่งแบบไทยดั้งเดิม ห้องพักมีให้เลือกหลากหลายสไตล์ค่ะ แต่พิเศษสุดก็คือห้องใบโพธิ์ที่บรรยากาศเหมาะกับการชวนคุณแฟนมาฮันนีมูนเป็นที่สุดเลยค่ะ ในส่วนร้านอาหารของที่นี่จะมีให้บริการอาหารซีฟู้ดที่จุดเด่นคือสามารถชั่งกิโล แล้วทำสดๆร้อนๆได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะสั่งเมนูไหน ทั้งต้มเผานึ่งรสชาติจัดจ้าน ขอแอบกระซิบว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่เด็ดจริงๆค่ะ The Sea เกาะสมุย Beachfront Resort and Spa by ทูลานี ที่พักบนเกาะสมุยสุดชิล บรรยากาศเงียบสงบ ตั้งอยู่ริมหาดบางปอ มองไปเห็นน้ำทะเลสีฟ้าคราม แอบกระซิบว่าตอนพระอาทิตย์ตกช่วงเย็นๆ บรรยากาศดีสุดๆค่ะ สไตล์การตกแต่งรีสอร์ทจะมีความ contemporary ผสมกับ modern มองไปทางไหนก็สบายตา และบริเวณรอบๆ จะมีต้นไม้ให้ความร่มรื่น สำหรับช่วงค่ำทางที่พักมีห้องอาหารติดริมทะเล และยังมี private dinner สำหรับคู่รัก ใครอยากจะเซอร์ไพรส์แฟนบอกเลยว่าที่นี่เหมาะมากๆเลยล่ะค่ะ เฉวงรีเจนต์บีชรีสอร์ท รีสอร์ทบรรยากาศดีท่ามกลางธรรมชาติที่เงียบสงบ ตั้งอยู่ริมหาดเฉวง ตกแต่งด้วยสไตล์ contemporary บรรยากาศภายในที่พักจะรายล้อมไปด้วยต้นไม้พันไม้นานาชนิด ทำให้มีความร่มรื่นและร่มเย็น เหมาะกับการพาครอบครัวเข้ามาพักผ่อน ห้องพักที่เราอยากแนะนำเลยจะมีสองห้องค่ะ คือ The Spa Villa Suite และ Grand Premier Family บรรยากาศเป็นส่วนตัว มีอ่างจากุซซี่ให้แช่ตัวฟินๆค่ะ ส่วนอาหารของที่นี่นะคะจะเป็นแบบนานาชาติให้เลือกมากมายเลยล่ะค่ะ ส่วนสระว่ายน้ำจะมีให้เลือกสองสระค่ะ ทั้งสระริมทะเลและสระกลางที่พัก รวมไปถึงใครอยากพายเรือคายักที่นี่ก็มีบริการด้วยค่ะ หลับดีเกาะสมุยเฉวง ตั้งอยู่ริมชายหาดเฉวง สไตล์ตกแต่งแบบ tropical พร้อม community zone ริมชายหาดที่สายปาร์ตี้ห้ามพลาดจัดเต็มทุกวันค่ะ เพราะมีอีเวนต์เปลี่ยนไปในทุกๆเดือน ห้องพักมีให้เลือกหลากหลายค่ะ ทั้งห้องพักแบบ dorm หรือจะเป็นห้อง deluxe วิวทะเล ห้อง family ก็มีให้เลือกเช่นกันค่ะ ในส่วนอาหารเป็นสไตล์นานาชาติที่มีให้เลือกหลากหลายเมนู ผสมผสานกันได้อย่างลงตัว นั่งทานริมทะเลฟินๆไปเลยค่ะ แถมยังมีมุมถ่ายรูปอีกเพียบ ถือว่าเป็นอีกโรงแรมหนึ่งที่อยากให้ทุกคนปักหมุดไว้ค่ะ ปิดท้ายด้วย เจ โฟร์ สมุยโฮเทล ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเฉวง ติดริมถนนเดินทางสะดวกค่ะ เป็นโรงแรมราคาประหยัดริมหาดเฉวง ที่สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เท่ากับโรงแรมระดับสี่ดาวกันเลยค่ะ สไตล์การตกแต่งเป็นไทยโมเดิร์นชิลๆ เหมาะสำหรับชวนแก๊งเพื่อนมาพักผ่อนกันค่ะ ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงหลากหลาย หรือหากใครมีโอกาสได้แวะมาทำงานที่สมุย อยากหาที่พักราคาสบายกระเป๋า ที่นี่ถือว่าตอบโจทย์มากๆค่ะ จุดเด่นของที่นี่คือมีบริการเช็คอิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แม้ว่าภายในที่พักจะไม่มีสระว่ายน้ำนะคะ แต่ก็สามารถไปใช้สระว่ายน้ำร่วมกับที่พักเฉวงการ์เด้นบีชรีสอร์ท ซึ่งเป็นสระว่ายน้ำริมทะเลชิลๆได้ค่ะ เพราะเป็นที่พักในเครือเดียวกัน ใครมาพักที่นี่รับรองว่าประทับใจแน่นอนค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนล และติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา